ด้วยบัดนี้ดวงอาทิตย์ก็เลี้ยวลัดอัสดงลงเย็นย่ำจะทำสงครามค้างค่ำมันจะผิดประเพณี ขอเชิญท่านเลิกลาพลโยธีกลับไปก่อน ต่อวันรุ่งพระทินกรเยี่ยมพิภพ เราทั้งสองจึงยกจัตุรงค์ตรงมารบกันต่อไปใหม่ หรือท่านจะคิดเห็นเป็นประการใดไหน จงว่ามา
นี่แน่ทศเสียนราชา จอมกุมพัน ซึ่งท่านจะเลิกล่าพลขันกลับไปก่อนก็ตามใจ ต่อวันพรุ่งรุ่งพระสุริสัยจึงยกจัตุรงค์ตรงมารบ กันต่อไปอีก อย่าลวงล่อเพียงเพื่อหลบหลีกปลีกหน้าหนี เลยนะท่าน
โอ้ เช่นนั้นสิพระราม เราก็ทายทานสงครามหน่อเนื้อเชื้อขัตติยะ เรื่องรักษาศีลครองสัจจะเรานับถือประจำใจ ว่าพลางสั่งพลไกลเหล่าถ้วยหานม่านโยธา ให้กลับลังยังลงกา ราชธานี
สมเด็จองค์พระจักรีก็ตรัสสั่งคนพานอน ให้กลับลังยังพระพราพนาดอนบัดนั้นเชิด